โอสโลเว่นนะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่อง SOLOIST นะครับผม ก็วันนี้ก็มาอยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมารีวิว skin ของ Amily นะครับ เป็น skin ใหม่ที่แจกฟรีนะครับ เป็น skin ในกลุ่มของ Shadow Hand นะครับ ผมก็เอามาเลือกเล่นในตำแหน่ง off นะครับวันนี้ ช่วงนี้กำลังมาแรงเลยตำแหน่ง off คนค่อนข้างนิยมเล่นนะครับ ตอนนี้ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มารีวิว skin ให้ทุกคนได้ดูเนาะ เป็น skin ที่ได้ฟรีจากการลง rank นะครับ เซต item ผมว่าจะใช้เซตสองนี้นะครับ มันเป็นเซตที่ผมว่ามันสมดุลสุดแล้ว มันไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ กึ่งกึ่ง damage กึ่งกึ่งแทงนะครับ แบบว่าสมดุลนะครับ เอฟเฟกต์ skill ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ เท่าที่ผมดูตอนนี้ เปลี่ยนแค่น่าจะเปลี่ยนแค่โมเดลนะครับ อืม น่าจะตามนั้นนะครับ น่าจะเปลี่ยนแค่โมเดล ใช่ใช่เปลี่ยนแค่โมเดล แต่ผมว่าก็สวยนะแบบเนี้ย เพราะว่าเป็น skin ฟรีนะครับ โอ้โห มัวแต่มัวแต่พูด แตกแน่นอนช็อตนี้ ไม่เฮือแตกไปนะครับช็อตเมื่อกี้ คุณอาจจะเอาเหรอ ขอแก้แค้นหน่อยนะช็อตเมื่อกี้ มาดิครับเตะ ปักเขาให้ ตายนะเพื่อน เวทได้หรือเปล่านี่ ไม่น่าได้แล้วแหละ
My burden is my strength.
เราอยู่นี่น่าจะแย่นะ เหมือนเดิมครับหน้าที่เราเล่น off เหมือนที่บอกทุกคลิปนะครับ อย่าให้คลิปตกก็พอ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ มาแค่รีวิว skin มุลาจะเอาหรือเปล่า โอ้โห มาสอง ต้องได้สักคนแหละ สักคน มุลา โอ้โห เอาอีกแบบดักผมแบบบ่อยมากเลยนะครับ แตกไปสองแล้วเนี่ย มาดิตามทันหรือเปล่า หนีก่อนนะครับเดี๋ยวแตกมาสองทีไรโอ้โห เจ็บนะกลับกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแตกเอา รีแป๊บ
Both hate and love are weapons in my arsenal.
ฟอร์เรนเคลียร์คลิปผมแล้วนะครับผมก็ มา gank กับเพื่อนได้นะครับเพราะว่าฟอร์เรนแท็ก wave creep ผมแล้วนะครับ
My burden is my
ช็อตนี้บวกหรือเปล่า น่าจะไม่บวกนะ เฮ้ย เอาในป้อมเลยเหรอ อันนี้เราน่าจะไป fight เพื่อนไม่ทันนะครับ ผมก็เคลียร์ creep เลนกลางเลยนะครับ อืมถ้ามูหลาดไม่อยู่นะผมว่าผมดันได้ ขอสักตัวเหอะ แลกด้วยชีวิตเอลสูป้อมนายก็ต้องตาย เตะ โป๊ะ โป๊ะเข้าให้นี่ไง เอาหรือเปล่ามูหลาด ไปไหน จะไปไหน ปักนี่ไง ต้องโดนซะบ้างนะครับ ฝั่งเขาเล่น save ป้อมดีมากนะครับ แบบยังไม่แตกเลยเนี่ยฝั่งผมแตกไปฝั่งผมแตกไปสองป้อมแล้วนะครับ
Family above all.
อันนี้ก็น่าจะได้กลางเขานะครับ เอลซูอยู่ไกลอยู่ น่าจะได้อยู่นะครับ นี่ เฮ้ยระวังเด้อมาดิเปิดให้แล้วอะไรเพื่อน ของมันอย่ากลัวเล่นเลย ปักเขาให้เอลซูเอาเอาอีกหรือเปล่า ตายนะเรียบร้อย บุลาด เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกมาอีกแล้ว เอ้ยโอ้โหสองคนเอาไม่ลง แตกคู่เลยนะครับช็อตเมื่อกี้ เอาอีกฝั่งเขาค่อนข้างเล่นแบบช่ำในระดับหนึ่งเลยนะ ไม่ธรรมดาจริงๆ เฮ้ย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 เยอะเกิน เฮ้ยเอาอีกเลือดโลนะมางี้นี่ไง execute ยัดไป ช็อตเมื่อกี้ได้ตัวเอาอีกมาฟรีนะครับ เขาเลือดโลแล้วเขาพุ่งเข้ามานะ เลยโดน execute เราเข้าไป ช็อตนี้กับได้ kill เฉยเลย อย่างที่บอกนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มารีวิว skin เฉยๆนะครับและไม่ค่อยมีอะไรพูดมากเนาะคลิปนี้ เอ้า ลั่นกด ulti เฉย แต่โมแต่โมเดลตัวมันก็เท่ดีนะ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วมันได้รับง่ายด้วยนะครับ แค่เราแค่เราเล่นแรงนะ อ่ะบุหลัดโดนจับตาย เรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้ก็ตันๆนะครับ คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกเลย ก็ถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเกมก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ถ้ามีโอกาสหรือผมสามารถทำได้ก็จะทำให้นะครับ เม้นบอกกันไว้ได้เด้อ
Die in the shadows.
เวทดีกว่านะช็อตนี้ ทำอะไรทำอะไรให้ทีมได้แล้วก็ทำไปนะครับ เวทได้ก็เวท ที่เพื่อนผมมาเปิดมังกรนะ ผมก็ช่วยเพื่อนตีมังกรไป เฮ้ย เอาอีผมเข้ามาลัด อือหือ แลกด้วยชีวิตนะ มาดิ มาดิครับ โช อาญาจะไปไหน แตกนะ ช็อตนี้ทีมผมคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าเขาเสียฝั่งของเขาไปสองตัวเลยนะ double kill ไปช็อตนี้ เอาหรือเปล่าเลยเลยน่า โอ้เอลสูแรงโพด late game แล้วแบบเอลสูยิงทีนี่แบบ แทบจะครึ่งหลอดเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่ fighter นี่น่าจะครึ่งหลอดเลย เลน่าแตกชัวร์ช็อตนี้ไม่ไง โอ้โหเอาอีมาอีกแล้ว เฮือเรียบร้อย ตายแน่นอน นั่นไง เอาอีแบบ คิวผมไปบ่อยเกิน ผมไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่าเนี่ย แบบผมโดนบ่อยมากเลยนะ
An ally has been defeated.
ถ้าของไม่เท่าเขาสู้เขาตรงๆไม่ได้แน่ครับ เอาอีก โคตรแรง และถึกด้วย แต่มูลาดยังไงช็อตนี้ จะไปไหน ขอหน่อยเหอะ เฮ้ย เอาอีมาอีกแล้ว นี่ได้มูลาดมา สู้ เอ้ย โอ้โห เกิน เอาอีอย่างเอาครับตานี้ เช็ค เช็คภูมิดีกว่า เอามูลาดจะเอ๋ ตายนะ จะไปไหน โดนลูกเตะเรา โชว์ฟรีคิกเข้าหน้าเข้าไป ตอนนี้ผมเริ่มแรงแล้วนะครับ เพราะว่าได้ดาบเฟนทูธนะ ตอนนี้ผมเริ่มแบบ น่าจะพอส่วนเอาอีได้นะครับ ถ้าใส่กันหนึ่งๆน่าจะพอไหวนะครับตอนนี้ เพราะว่าผมได้ดาบเฟนิทูธแล้วนะครับ damage ค่อนข้างแรงเลยนะครับตอนนี้ โอ้แจ้งเตือนขึ้นบ่อยมาก ผมไม่ได้ใช้ iPhone นะครับก็เลยไม่ค่อยรู้นะครับว่ามันปิดการแจ้งเตือนอะไรตรงไหนยังไงเนาะ แจ้งเตือนก็จะขึ้นมาบ่อยๆก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงช็อตนี้บอลยังไงเพื่อน เอาหรือเปล่ามูลาดนี่ไง เอ้ยมูลาดจุกไปแล้ว เอเลน่าศพต่อไป แตก เรียบร้อยเอ้ยจะโดนมูลาดตาย มูลาดจุกอีกแล้ว ถอยก่อนนะครับ ยังไงมูลาดชึบโอ้ย ตายคู่เลย เอา เดินติดกำแพงอีก โชว์เขินเป็นหนึ่งที
Ally has been defeated.
อันนี้ผมก็รอไฟนะครับ
I don't know much.
ถ้าเพื่อนไฟแล้วก็ไฟกับเพื่อนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เลทแล้ว ก็คือทีมไหนพลาดก็คือ ก็คือจบนะครับไฟเดียว ก็คือจบได้เลย
Both hate and love are weapons in my arsenal.
เพื่อนเรากำลังไฟนะครับ โหแค่นี้เราโดนไปก่อนเลยไหวปะเนี่ยช็อตเนี้ย มาดิ ชึบโอ๊ย แรงโพด เฮ้ยอย่าตามมามูลาดโอ้โหเรียบร้อย จบเลย ไฟเดียวนะครับ อย่างที่บอกครับไฟเดียวจริงๆ ทีมไหนพลาดก็คือจบ ซึ่งคือทีมผมเองฟอเรนบอกใส่สุดใส่สุดก็ไม่ไหวนะครับช็อตเมื่อกี้เพราะว่า เราแพ้ไฟอยู่แล้วนะครับเพราะเมื่อกี้เราเหลือสี่นะครับเพราะว่า carry เราตายไปก่อน ก็ จี จี นะครับ เป็นการรีวิว skin ที่ไม่ได้ชนะแต่ก็สนุกดีนะครับ คลิปนี้ผมก็จะเอาลงนะครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตั้งใจรีวิว skin ให้ทุกคนได้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ดูเพื่อความสนุกนะครับ ไม่ต้องซีเรียสกันเด้อทุกคน แตกไปนะครับเกมนี้ เอ็ม วี พี ก็ได้กับเรานั่นเอง Amily Skin Shadow Hand
Master of the secret martial
สุดเลท่อ ได้ เอ็ม วี พี แต่ไม่ชนะ ทำ damage ไปยี่สิบสามรับ damage ไปยี่สิบสอง ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว skin Amily skin Shadow Hand นะครับ ก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับก็ thank you นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye ครับชาว ROV ทุกคนไว้เจอกันใหม่นะ